ภาษาไทย ภาษาของเราง่ายนิดเดียวค่ะ
School equipment, Part 2. School equipment, Part 2.
อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การเรียน ตอนที่2
School bag. School bag.
กระเป๋านักเรียน กระเป๋านักเรียน
Lunchbox. Lunchbox.
กล่องอาหารกลางวัน กล่องอาหารกลางวัน
Folder. Folder.
แฟ้มเอกสาร แฟ้มเอกสาร
Scissors. Scissors.
กรรไกร กรรไกร
Pencil case. Pencil case.
กล่องดินสอ กล่องดินสอ
Crayons. Crayons.
สีเทียน สีเทียน
Desk. Desk.
โต๊ะหนังสือ โต๊ะหนังสือ
Chair. Chair.
เก้าอี้ เก้าอี้
Board. Board.
กระดาน กระดาน
Chalkboard or blackboard. Blackboard.
กระดานดำ กระดานดำ
Globe. Globe.
ลูกโลก ลูกโลก ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe นะคะ และยังสามารถติดตามได้ใน Facebook Page เด็กลูกครึ่งเรียนภาษาไทยค่ะ และยังมีอีกช่องทางหนึ่งใน TikTok ช่องครูโฟล์ก UK นะคะ แล้วพบกันค่ะ